สปอยล์นิยายเสียงเรื่อง คุณคินของแจ่ม โดย 20716 แจ่มจันทร์ประโคมชัย พนักงานบริษัทวัย 25 ปี วันดีคืนดีได้ช่วยเหลือภาคิน ประธานเจ้าของบริษัทที่เจ้าตัวทำงานอยู่ แจ่มจันทร์แสดงออกว่าตนเองไม่รู้จักอีกฝ่ายเพื่อป้องกันปัญหา แต่ไฉนคุณภาคินถึงขอมาจีบเขาล่ะ แจ่มจันทร์ที่ถูกประธานบริษัทหนุ่มเจ้าของฉายาลูกรักพระเจ้ามาจีบ คราวนี้เขาจะทำอย่างไร ภาคิน สิริโชคสกุล ท่านประธานบริษัทผลิตเครื่องดื่มเจ้าดังวัย 32 ปี ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะถูกทำร้าย ในตอนที่คิดว่าตนเองจะไม่รอดแล้วนั้น กลับมีชายหนุ่มผิวขาวใบหน้าน่ารัก เข้ามาช่วยเขาจนกางเกงเป้าขาด ใบหน้าท่าทางสะดุดใจท่านประธานหนุ่มอย่างจัง ในวันนั้น ภาคินเก็บบัตรพนักงานของชายหนุ่มไว้ได้ จึงรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นพนักงานในบริษัทของเขา แต่ทำไมอีกฝ่ายถึงทำเป็นไม่รู้จักเขาล่ะ วันหนึ่งโอกาสก็มาถึงภาคิน เมื่อแจ่มจันทร์ถูกพนักงานในบริษัทกลั่นแกล้ง เขาในฐานะท่านประธานบริษัทจึงเต็มใจเข้ามาจัดการปัญหาในครั้งนี้ด้วยตัวเอง เรื่องราวเส้นทางความรักของแจ่มจันทร์และภาคินที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค ทั้งอดีตของแจ่มจันทร์และคนร้ายที่จ้องจะทำร้ายภาคิน คุณคินที่มีแจ่มจันทร์เคียงข้าง และแจ่มจันทร์ที่มีคุณคินคอยช่วยเหลือเสมอ มาช่วยกันลุ้นไปกับความรักของพวกเขากัน